สวัสดีครับ พบกับทางบ้านบุญตานะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของตำนานพระธาตุสามสามร้อยยอดนะครับ ถ้ากล่าวถึงหินพระธาตุนะครับที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับ สายมูของสายมูพวกเราเนี่ยคงทราบกันดีนะครับว่า ถ้ากล่าวถึงในเรื่องของหินหินพระธาตุแล้วเนี่ยจะไม่มีที่ไหนเกินในเรื่องของ หินพระธาตุสามสามร้อยยอดนะครับ ตำนานหินพระธาตุสามร้อยยอดเนี่ยจะอยู่ที่อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็มีเรื่องเล่าเนี่ยเขาก็บอกว่ามีนายพรานท่านหนึ่งเนี่ยนะครับ ได้ขึ้นเขาแล้วก็ไปยิงในเรื่องของเก้งแล้วปรากฏว่าปืนเนี่ยไม่ลั่นนะครับ แล้วพรานพรานป่าเนี่ยเขาก็ตามไปอีกนะครับ แล้วก็ยิงอีกปรากฏว่าปืนก็ไม่ลั่นอีกนะครับ เป็นอย่างเงี้ยอยู่หลายครั้ง นะครับ แล้ว พรานพรานป่าเนี่ยเขาเขาก็เลยทดลองในเรื่องของเอ่อ เอาในเรื่องของ ปืนเนี่ยหัน หันออกไปทางอื่นนะครับปรากฏว่าปืนลั่น นะครับ เลยเชื่อกันว่าพระธาตุสามสามร้อยยอดเนี่ยนะครับจะมีในเรื่องของ พุทธคุณด้านคงคงกระพันแคล้วคลาดนะครับ เลยทำให้ ชื่อเสียงในเรื่องของพระธาตุสามร้อยยอดเนี่ย นะครับ ได้เป็นที่เลื่องลือในหมู่ของพรานป่านะครับ เลยมีการที่ไปนำหินพระธาตุตรงนั้นเนี่ยมาทำเป็นเครื่องราง แล้วนำมานำมาติดตัว นะครับ ต่อต่อมาเนี่ย ความเชื่อเหล่านั้นเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ แผ่กว้างขยายไปจนกระทั่ง เป็นที่ต้องการของ คนสายมูในเรื่องของวัตถุมงคลเนี่ย ไม่เพียงแต่มันในในประเทศนะครับต่างประเทศอย่างชาวจีนเนี่ยเขาก็ให้ในเรื่องของความเคารพนับถือ นะครับ หินพระธาตุสามสามร้อยยอดเนี่ยนะครับ จะเป็นอ ของเขาเรียกว่าของทนสิทธิ์มีฤทธิ์อยู่ในตัวเองนะครับ แล้วก็จะมีความสวยงามตามตามธรรมชาตินะครับยกตัวอย่างนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่คือ เป็นในเรื่องของหินหินพระธาตุนะฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งเขาก็จะนำในเรื่องของหินพระธาตุที่เป็นลักษณะแบบนี้มาแกะเป็น เครื่องรางของขลังเป็นในเรื่องของวัตถุมงคลนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น ตะปุ่มตะป่ำอย่างเงี้ยนะครับเขาก็เขาก็จะบอกว่าเป็นพระธาตุในเรื่องของพระธาตุศิวลี นะครับ หินสามร้อยยอด ซึ่ง พวกนี้เนี่ยจะหายากแล้วก็จะมีพุทธคุณนะครับ ที่ช่วยในเรื่องของผู้ครอบครองเนี่ยนะครับประสบในเรื่องของความสำเร็จนะครับ เสริมในเรื่องของโชคลาภอำนาจวาสนาบารมีนะครับ หินพระธาตุสามร้อยยอดเนี่ยนะครับ จะมีหลายแบบมากนะครับอย่างนี้เขาก็เรียกว่าเป็นคดเหมือนกัน คดหินพระธาตุสามสามร้อยยอด นะครับ หินพระธาตุสามร้อยยอดเนี่ยสามารถนำมาแกะเป็นพระนะครับ ยกตัวอย่างอันนี้มองให้เห็นง่ายๆเป็นพระพระสมเด็จ เห็นไหม สวยมากนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ พระธาตุนะครับที่เราเห็นเป็นจุดๆนะฮะขาวๆอะไรพวกนี้นะครับเป็นในเรื่องของของพระธาตุ ของแท้เนี่ยจะเป็นหินพระธาตุแบบนี้ นะครับ หินพระธาตุสามร้อยยอดเนี่ยจะมีในเรื่องของความสวยงามนะครับ อย่างพระสมเด็จนี่ก็สวยนะครับ สวยมาก หรือจะแกะเป็น รูป สามเหลี่ยมหยดหยดน้ำนี้ก็ได้ครับ อย่างอย่างนี้ก็ได้ครับ ก็จะมีความความสวยงาม
เออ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 
หรือจะแกะเป็นในเรื่องของอ่ารูปสัตว์นะครับเช่นรูปช้างอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีในเรื่องของความสวยงามนะครับพุทธคุณนะครับ โดยมากเขา จะแกะเป็นรูปช้างก็ถือว่าเป็นสัตว์ใหญ่เป็นสัตว์นำโชคหรือเป็นรูปไก่นะครับก็จะ ถือว่าเป็นในเรื่องของการทำมาหากิน นะครับ พุทธคุณเนี่ยนะครับของหินพระธาตุสามสามร้อยยอดเนี่ยตำนานก็บอกว่า ให้ในเรื่องของความร่มเย็นเป็นสุขนะครับช่วยในเรื่องของสมาธิ ภาวนานะครับเสริมในเรื่องของโชคลาภเงินทอง แคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันนะครับ เสริมในเรื่องของหน้าที่การงาน เสริมให้ ผู้ครอบครองประสบผลสำเร็จในชีวิต ป้องกันอาถรรพ์ศาสตร์มืดมนต์ดำแล้วก็ไม่ให้ชีวิตเราเนี่ยมี การที่ตกต่ำนะครับ การที่เราจะได้ในเรื่องของ หินพระธาตุสามสามร้อยยอดเนี่ยนะครับ แท้ๆนะครับก็ควรจะ เลือกเอาจากสถานที่ที่ น่าเชื่อถือได้นะครับ แต่เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยเขาห้ามในการขุดหาคนในเรื่องของหินหินพระธาตุเนี่ย หลายคนเนี่ยนะครับมีบางคนนะครับเขาก็นำหินที่มีลักษณะที่คล้ายๆของพระธาตุสามร้อยยอด บางคนจะเรียกว่าหินตุ๊กแกเนี่ยนะครับเอามาแกะเป็นพระ ซึ่ง ตรงเนี้ยมันจะทำให้ดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดคนคนเราถ้าเกิดเราไม่ได้ศึกษานะครับ มันก็จะทำให้เหมือนลักษณะมีลักษณะที่คล้ายๆกัน นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คงถึงเวลานะคนสายมูที่ชอบในเรื่องของหินหินหินพระธาตุสามสามร้อยยอดเนี่ยต้องหานะครับ หาของแท้มาติดตัวกัน ผมแนะนำเลยว่าเป็นเครื่องรางนะครับ ที่ทนสิทธิ์มีฤทธิ์อยู่ในตัวมีเทพเทวาปกปักรักษาเนี่ยนะครับควรมีติดตัวไว้นะครับ สำหรับสายมูรุ่นใหม่นะครับที่มองมองหาในเรื่องของเอ่อ กล่องสุ่มนะครับในจะเป็นแมวกวักที่เรียกโชคลาภนะครับในเรื่องของเทพเจ้าจีนนะครับหรือ เทพเทพของญี่ปุ่นนะครับที่เรียกว่าตุ๊กตาแห่งความหวังดารุมะเนี่ยนะครับที่หลายคนติดตามกันอยู่เนี่ย ที่คนคนญี่ปุ่นชอบมากเนี่ย ดารุมะเนี่ย นะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ร้านป๊อปป๊อปคิงดอมทอยนะครับ ถามว่าร้านป๊อปป๊อปคิงดอมทอยเนี่ย มีที่ไหนบ้างนะครับก็จะมีสามสาขาที่ สาขาเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กนะครับเดอะฮับเชียร์รังสิตแล้วก็มิกจตุจักร ซึ่งเราได้คุยกับผู้บริหารของทางร้านแล้วนะครับบอกว่าถ้าเกิดมาจาก จากช่องเจ้าเจ้าพระยาชาแนลหรือว่าทางเพจของทางบ้านมันตาเนี่ยจะได้ในราคาที่พิเศษนะครับ สำหรับสถานที่นะครับหรือวัดที่เล็กๆที่ต้องการออกในเรื่องของเครื่องรางที่เป็นธาตุกายสิทธิ์นะครับ ที่แกะจากแร่เขาคึมก็ดีในเรื่องของอการหามวลสารที่ผสมทำในเรื่องของเครื่องรางของขลังที่เป็นในเรื่องของ ธาตุธาตุกายสิทธิ์เนี่ยนะก็สามารถ ขอคำแนะนำได้จากที่ทางบ้านมนตานะครับโดยสามารถโทรเข้ามาหรือว่าสอบถามในเพจหรือว่าไปหาที่บ้านมนตาแต่ละสาขาก็ได้ครับ สำหรับคลิปหน้าเนี่ยฮะก็จะเป็นคลิปในเรื่องของ อ่าคนที่เขาโดนในเรื่องของอาถรรพ์นะครับ อาถรรพ์ในเรื่องของบาดแตกแล้วก็เป็นอาถรรพ์ในเรื่องของดิน ดินเจ็ดเจ็ดป่าช้านะครับ ซึ่งเขาโดนมากับตัวนะครับ ตรงนี้เขาก็สอบถามทางบ้านตามาเนี่ยว่ามันจะมีวิธีการแก้ไขหรือจะต้องทำอย่างไร นะครับเพราะตอนนี้ชีวิตเขาเนี่ย แย่มากแล้วนะครับ เราก็ลองลองติดตามดูนะครับ อันนี้ก็เพื่อเป็นเป็นความรู้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปที่เรานำเสนอเนี่ยจะเป็นในเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้ในเรื่องของวิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย จะเป็นตำนานของพระธาตุสามร้อยยอดก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ